นี่จ้า มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว อยากบอกว่า ขอบคุณที่ไม่ทำให้ผิดหวัง นึกหาเห็ดเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สองเขาได้ซ้ำนี่แหละจ้า เบิ่งเขา นี่จ้า ดอกแรกของมื้อนี้น้อยๆ เตาะอยู่จ้า มื้อนี้มันสิเป็นตาได้บ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มันอากาศเย็นไหม เย็น เย็นหลายแหละ มันคงสิบ่ขึ้นแล้ว คงสิได้สี่ห้าดอกนี่ก็ว่าบุญเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศมันเย็นแล้ว ฝนตกมาซุมื้อเลย ไอ้ฝนตกซื่อๆ บ่ว่าเด้ ตกแล้วอากาศเย็นๆ หนาวๆ นี่ เห็ดมันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปหาลองเบิ่งจ้ะ เพื่อฟลุก นี่จ้า ดอกหนึ่งอีกแล้วจ้า มันคือมิดคือมีแท้จ้า มื้อนี้พี่น้อง ย่างหม่องที่ว่าเป็นตาออกก็บ่ออกจ้า มื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิได้จักดอกพี่น้องเอ้ย มันมิดซีรีอยู่แท้ เงียบขนาดเลย มื้อนี้ป่าเห็ดนะ มันนี่หยังอะนะจ้ะ คนหลอกลาวให้มันเห็น เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ แม่นอีหลี คุณไม่ได้หลอกลาว โอ้ นิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง นิ่มแล้ว นี่ หัวนิ่มแล้ว เห็ดหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่อีกหนึ่งจุ่ม นี่งามอยู่จ้ะ บักงามเลย นี่ เอาไปกับ นี่อีกหนึ่งดอก หนึ่งดอกจ้า นี่ ต่อ ต่อจ้า นี่จ้า มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว อยากบอกว่า ขอบคุณที่ไม่ทำให้ผิดหวัง นึกว่ามื้อนี้สิหมดหวังแล้ว สิกินแห้วใส่กะต่าบักใหญ่แล้ว ก็ยังพอได้อยู่จ้าพี่น้อง ย่างอ้อมสามสี่รอบ มื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวเด้จ้า มื้อนี้มีแขกอีกแล้ว ใช่ล่ะ พุ่น พุ่นจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งแม่นบ่จ้า นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ป้าป้า โอ้ย นี่ โอ้ย ย่างเต ย่างเตแต่มื้อใดบุ โอ้ เสียดายแท้ ไผเตนอ ฝรั่งหือไทยนอ โอ้ย นี่จ้ะ นี่จ้า มาเจออีกดอกหนึ่ง โอ้ย ว่าแม่นสิบ่ได้แล้วแหมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หาเห็ดมันคือยากคือสาแท้ มันขึ้นล้าละจ้ะ เริ่มจะขึ้นล้าละ เห็ดก็เป็นล้าเนาะจ้ะเนาะ ต่อเบิ่งกันนะจ้ะ หม่องนี้ แถวนี้ มันไปใส่ละเนาะ คนถือกระต่าน่ะจ้ะ ปีกวิเวกดีแท้ ว่ามันเห็ดก็สิเซาออกแล้วจ้ะ จักสิได้เก็บอีกโดนปานใด เพราะว่ามันเย็น มัน 7 องศา ขับรถมาน่ะจ้ะ 7 องศาแถวเนี้ย ไปจ้ะ เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ เนาะ เบิ่งฝรั่งได้มาจ้ะ เบิ่งเพิ่นว่าแม่นบ่ ว่าซั่น แม่นบ่พี่น้องบอกเพิ่นแหน่ แม่น ยา มันฟอกัมมัน
Gammel.
ยา ต้องเอาอย่างนี้
Skal være hvit oppunder.
ยา เพิ่นได้หยังจ้า เพิ่นว่าเห็ดอิหยัง ใส่เบิ่ง โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นพ้ออีหลี โอ้ Good job. เย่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  หายากยากพี่น้อง เพิ่นจกหยังอีกจ้ะ แม่นบ่ บ่แม่นเห็ด โดย เบิ่งจ้ะ เห็ดตายเบี้ยตัวฝรั่ง บ่ได้หลอกแต่ลาว หลอกฝรั่งพร้อม บ่แม่น เฟซอด โอ้ย ย่างมาตั้งกว้างตั้งไกลพี่น้องเอ้ย มาพ้อดอกนี่ ดอกนี่เพิ่นก็สิไปละ เข้าไปเอาผึ้งออกเอาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ย่างจนขาล้าแปงแสง เห็ดหยังขาวเต็มอยู่พุ่นจ้ะ เห็นไหมจ้ะ จักแม่นเห็ดหยัง ต่อเห็ดหยัง เห็ดที่เฮาบ่เคยกินนะจ้ะ เป็นแต่มีเพิ่นก็บ่มี โอ้ เจ้ามาโชคดีแท้ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง สิย่างลงเมียบ้านถอดใจแล้วเด้จ้า นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ นี่จ้า นี่อีกดอกพี่น้องเอ้ย มาสะออนนำแน่ ดอกเพิ่นคืองามแท้ เดี๋ยวเฮาเอาดอกนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ให้ฝรั่งเก็บจ้า Kan du lukke igjen hullet? Ja. Also this one. งาม โอ้ย งามจ้ะ งามหลาย โอ้ โอ้ย ดีใจหลายจ้า ว่าแม่นสิบ่ได้ พี่น้อง ฝรั่งเห็นจ้า โอ้ย แฟนเราก็เห็นอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ แม่นนะ โอ้ ปิดหูนำมาจ้ะ โอ้ หม่องนี้ได้สามดอกพี่น้อง ดอกบักงาม สามดอกจ้า มาดีใจแท้ว่าแม่นสิได้แห้วเต็มกะต่าเมียบ้านซะแล้ว ก็ยังได้อยู่นะจ้ะเนาะ หาเบิ่งเพิ่นอีกก็เด้อ เบิ่งวิวจ้า เบิ่งวิว Pappa, vil du si heia? ฝรั่งหัวเราะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าซั่น ได้ยินบ่จ้าพี่น้อง ฝรั่งขี้อาย เพิ่นอายอาย En gang til.
สวัสดีครับ
ยับ ถึงแล้วป่าที่สอง สิเป็นจังใดมาลุ้นนำกันจ้า มื้อนี้โอ้อากาศเย็นจ้าเย็น หนาวเลยล่ะมื้อเนี้ย สิเป็นจังใดเนาะ เป็นตามีบ่เนาะ หุ่นแฟนเราก็ขึ้นไปข้างบนพุ่น เพิ่นบ่รู้ว่าระยะทางอีกไกลเสือสิย่างขึ้นฮอดป่าสน ให้เพิ่นปีนไปโลดเฮาก็อยู่ข้างล่าง โอ้ยมื้อนี้สิได้บ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า มันหนาวแล้วเนาะ ไปพ่ออยู่ป่าสนเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ามาเสียดายเทนอเทนอเทนอ โอ้โอ้โอ้ เฒ่าบ่มีประโยชน์ <laughs> เฮ้ยเนาะเอามาซืนแท้ นี่จ้าขึ้นมา เขาที่สองจ้า จ้าเอ อุ้ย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  ไหนชิ ว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้มึงจ้ะ งามคัก โอ้ทำมาเก็บตั้งเมื่อวานนี่ แห้งจีดี อ๋อจ้ะ นี่คือบรรยากาศเขาที่สองจ้ะ โอ้ย นี่จ้าดอกที่สองของเขานี่จ้า มาดเบิ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่แต่ขาน้อยน้อย โอ้บ่แม่นสิได้แค่สองดอกนี่ที่จ้าเขาเนี่ย เบิ่งแล้วนะ โอ้ยนะ เห็นบ่จ้าเห็ดมันปู เพิ่นถืกฝนหลายเปื่อย ถ้าบ่ถืกฝนคือสิงามจ้ะ คือสิได้หลายเพิ่งขึ้นทุพยุพี่ คุณจ้ะ โอ้ยเห็ดมันปู เห็นบ่จ้ะ หลายคัก ขาเป็นไม่ได้เลยเห็นมันปู หมูจือบ่ เก็บเห็ดมันปูตาขาไม่ขาออกมาเลยหมู เอาที่ออฟฟิศ เอาที่รู้ช็อต โอ้เต็มเลยว่าขาไม่ได้ขาเลยแบบนี้งานสร้างเลยจ้ะ เฮ็ดเหล่าเนี่ยน้องเอ้ย นกใช้บอกว่าที่ไหน ส่วนนักสมัครบิดเลยทัศน์ละ ช่วยกันเอาช่วยกัน มีเสียงเห็ดมันปูกินจ้ะน้ำเป็นหมูสับเส้นเส้น ลวกเห็ดมันปูใส่คือสิแซ่บมากเลย สิลองมึง ผัดกะเพราแซ่บๆเลยพี่น้องผัดกะเพราผัดพริกเผาเนี่ยเอาเห็ดมันปูลวกจังไงเลยผัดกะเพราหรือว่าผัดน้ำพริกเผาก็แซ่บ ไปจ้ะ หาเห็ดเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สองเขาได้ซ้ำนี่แหละจ้า เบิ่งขานี่เพิ่นดู สองเขาจ้ามื้อนี้ ได้ซ้ำนี่แหละจ้า เห็ดจะหมดจะวายแล้วสงสัยจะวายอีหลีละจ้าบัดนี้ ขึ้นมาแป๊บๆ เพิ่นก็สิ ไอ้เฒ่าแล้ว เขาแรกป้าแรกที่ไปนั่น ตัวนี้ละจ้างามที่สุด โอ้ ฮะ ฟิน
Hvor lenge skal du filme?
ฟินสับ โอ้ นี่ขาลาย You can stop first. You see the end.
Ett minutt.
Yeah.
โอ้ pappa. ไม่ใช่ทางโอ้ย เบิ่งฝรั่งเก็บเห็ดมันปูจ้า เพิ่นบ่ตัดขาบัดนี้ก็งานสร้างละจ้า พี่น้องบัดเนี่ย โอ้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 ซากได้เก็บเห็ดเนาะฝรั่งเอ้ยโอ้ยเนาะหางานให้เมียแล้วบาดนี้ จ้า เก็บเห็ดมื้อนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พิมพ์เข้ามาเม้ามอยกันได้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พาฝรั่งมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดสองมื้อแล้ว